ถัดมานะคะเสื้อลายที่สอง Faith Over Fear เป็นอีกหนึ่งลายที่พูดทัดใจใครหลายคน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งลายเสื้อที่ขายดีมากค่ะ ก็คือชื่อ Faith Over Fear Faith Over Fear เนี่ยเหมือนว่าด้วยความที่เราเป็นมนุษย์เนาะเรามีความกลัวเป็น basic พื้นฐานอยู่แล้วแหละในชีวิตของมนุษย์ว่าแบบเรากลัวเราจะดีไม่พอ เรากลัวเราจะล้มเหลว เรากลัวอีกอย่างหลายอย่างมากมายนะคะ ว่าแบบว่าเอ้ยอนาคตข้างหน้ามันจะดีไหมหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือฉันจะถูกรักไหมอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คืออยากจะให้เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่แบบว่าส่งผ่านความรักของพระเจ้าไปถึงคนอีกมากมายนะคะ ว่าพระเจ้าทรงอยู่ข้างๆเรา แล้วก็พระองค์ทรงอยากให้เรามีความเชื่อศรัทธาในพระองค์ที่ชนะความกลัวต่างๆเหล่านั้น เพราะว่าความกลัวนั้นเมื่อเรามีหรือความกังวลน่ะมันคือความบาปเนาะก็คือเมื่อเรามีความเชื่อไว้วางใจพระองค์อ่ะเราจะสามารถผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยพระองค์ทรงเป็นทรัพยากรเดียวที่ทำให้เรานั้นสามารถผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ค่ะ ก็อยากจะให้เสื้อนี้เป็นกำลังใจกับผู้คนอีกมากมายด้วยค่ะ
In your arms I find my strength ขอวางใจในพระองค์ ไม่ยอมแพ้ต่อความ กลัว